มื้อง่ายๆสำหรับคุณแม่ครับ
วันนี้แอดดี้กับคุณพ่อจะทำเป็นเมนูอบวุ้นเส้นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ
ใช่
มา
ตั้งแต่เปิดภารกิ
ใส่ของเข้ามาเยอะ
จพาคุณแม่ลดความอ้วนเนี่ย ครอบครัวเราก็มีความสุขมากขึ้น
ๆใช
ใช
แล้วคุณพ่อก็ผอม่ลงด้วยนะ
่
เพราะแต่ละเมนูที่รังสรรค์ให้กับคุณแม่เนี่ย
อร่อยมาก
มันอร่อยไง เออมันอร่อยจนเราก็กินตามไปด้วย
ใช
ฝีมือมีดคุณพ่อเท่มาก
่
อ่า
คือแบบเชี่ยวชาญ professional
อืมยังไง
หอมมากเลยอะ
เราเจียวหมูให้แห้ง
อืม
อืม
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็เติมเข้าไปเลย
เฮ้ย เลยเมนูนี้พิเศษมาก
ใช่ แล้วก็เอาวุ้นเส้นเนี่ยอบเข้าไป
เป็นอบวุ้นเส้นที่ไม่ธรรมดาเลยเครื่อง
อือฮึ
ต้องเติมน้ำอีกนิดนึงไหมคะป่ะ
มาก
ใช่ใช่เดี๋ยวป่าจะเติมน้ำเพิ่มแล้วก็ใส่เครื่องลงไปที่เราเตรียมไว้แล้ว
ต้องเปลี่ยนไปใช้ที่คีบแทน
แล้ว ทีนี้ก็ปิดฝา รอให้มันอบได้ก่อน ระหว่างนี้ถ้ามันอบได้เสร็จปุ๊บเราก็เตรียมทั้งหมดเนี่ยเข้าไปก็อร่อยแล้วเอาแบบง่ายๆเลย
อืม โอเค
อ่ะเดี๋ยวป๋าเตรียมไว้ให้ก่อนเลยเนาะ
ได้เลย
โอเค
คือแบบใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะป่ะ
ยังตอนนี้อบมันก่อนอบมันก่อน
อืม
แล้วเราใส่ baby corn ด้วยนะ
ใช
อื่ม
baby corn ด้วยนะเป็น
เรื่องของโปรดคุณแม่
baby corn เป็นผักสลัดที่แบบเอาไปต้มเอาไปผัด
อืม
เอาไปอยู่กับเมนูไหนก็ได้
กินสดก็อร่อย
คือได้หมดเลยอร่อยมาก
กินสดก็อร่อยใช่
ต้องคลุกมันหน่อยไหมเธอ
ยังก่อนยังก่อนไม่เป็นไรให้มันอบนุ่มเสร็จปุ๊บเราค่อยไปคลุกมันทีหลัง คือการทำกับข้าวบ้านนี้ก็จะง่ายหน่อยเนาะไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
ง่ายแบบไวมากใช่
แล้วทั้งหมดนี้เราปลูกแบบออร์แกนิก100%นะต้นหอมก็อยู่หน้าบ้านนี่เอง
ใช่
ออร์แกนิก100%ค่ะ ไปเข้าสวนปุ๊บเอากลับมาก็ทำกินได้เลย
ใช่ FC ที่สนใจผักออร์แกนิกสดๆจากสวนเนี่ยก็ทักแอลลี่ได้เลยนะเรามีผัดอะไรเราก็จะส่งเป็นชุดอะ
อืม ใช
ก็คือ่ในหนึ่งชุดเนี่ยมันจะมีผักหลายอย่างเรามีอะไรเราก็ส่งเป็นชุด
ใช่นั่นหมายถึงเนี่ยจะได้กินผักเหมือนที่เรากินนะตอนนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เรากินอะไรทุกคนก็ได้กินอย่างนั้นจะเป็นชุดชุดแล้วก็ส่งไปให้
กินสดด้วย
แล้วว่าสักสองต้น
สองต้นดีกว่าอย่าให้เน้นผักเยอะ
โอเค
ๆอ่า
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ หิวเลย
สูตรคุณพ่อนี่คือไม่ธรรมดานะครับรังสรรค์ได้ตลอด
ใช่ เห็นดูเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าพอคุณพ่อทำแล้วคืออร่อย
แล้วทำไวด้วยนะ
อ่าฮะ
มาก
อ่ะแล้วก็ตีไข่รอเลย ไข่ไม่ต้องเยอะเนาะสัก
สี่
สามฟอง
สามสี่ฟอง
สามสี่ฟองเลยเหรอ
ใช่
มากินด้วยกัน
เมนูแบบเนี้ยใส่ไข่อร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
สองฟองพอ อ่ะสามฟองก็ได้เอาใจลูกเมียหน่อย
<laughs>
สรุปสามหรือสี่
สี่
โอเค
คนหน่อยไหมคะเพราะหนูว่าซอสมันยังแบบอะไรอยู่
<laughs> ยังก่อนยังก่อนให้มันนุ่มลงไปก่อนเดี๋ยวมันจะนุ่มลงไปเอง
โอเค
อ่ะทีนี้ก็ได้แล้ว
โหหน้าตาน่ากินมาก
อ่าก็เทไข่ทั่วๆเลยลูก อืม
อืมเรียบร้อย
แล้วก็
โหสีสันน่ากินมาก
โอ้โหย เอามะเขือเทศมันโดนแบบตรงไข่อ่ะ
โอเค
มันจะอร่อยอย่างนั้น
โอเค
โอ้โห
เสร็จปุ๊บนี่ดูนะ
เอาราดซอสเพิ่มอีกเหรอ
ใช่
อุ๊บ
อ่ะปิดไฟนิดนึงแล้วเบาไฟปิดฝาให้ไข่มันนุ่มๆ
แบบนี้สักนาทีเดียวก็พอละมั้งหรือว่า 2 นาที
แป๊บเดียวก็ได้แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวทีนี้เตรียมจานเลย
อืม
อ่ะเสิร์ฟสำหรับอ่ะเอาให้พรีเมียมหน่อยเหมือนกันเดี๋ยวแม่ลูกงอน โอเค
อ๋อเอามากินสดเหรอหรือว่าจะใส่เข้าไป
ไม่กินสดกินสด
อ่า
แต่จะใส่เข้าไปก็ได้แต่เน้นกินสด
อือหือ
อ่ะ อุ้ยมันไม่พอแบ่งเพราะเราต้องเสิร์ฟ3จานเนาะ
แบ่งจากสองจานไปนิดนึงก็ได้
เราจะบอกว่า โอเคอีกนิดนึง สุดยอดมากอร่อยมากแล้วมันสบายท้องด้วย
หิวแล้วอ่ะ อืมไม่หนักท้องแบบนี้
ก็คือมันเป็นวุ้นเส้นไงวุ้นเส้นมันคือแป้งถั่วเขียว แล้วอิ่มท้องไม่หนักท้องด้วย
แล้วก็ได้แล้วค่ะได้เวลาเสิร์ฟแล้วโอ้โห
โอ้
ว้าวหอมมาก
โอ้ย
มาอันนี้ปิดไฟเลย
เมนูนี้คือตรงสเปคสุด
มา ทีนี้ก็ เนี่ยมันจะโดนความร้อนหน่อยๆแต่ไม่ต้องให้เปื่อยแล้วมันจะ
ๆอืม
สวยมาก
เฮ้ยไอเดียแบบ
คือมันอาจจะเป็นแบบแค่วุ้นเส้นธรรมดาแหละวุ้นเส้นอบธรรมดาแต่ว่าเราสามารถทำให้มันเป็น
สุดยอด
fine dining ได้นะ
อืม
คือเราเรียกว่าถ้าเรากินอาหารที่มันสวยงามมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันอร่อยเพิ่มขึ้น <laughs> คือมีความสุขมากขึ้นเนาะ
ใช่ อืมการจัดจานมีผลมากนะการจัดจานอะ
อือฮึ นี่
เนาะแบ่งเท่าๆกันด้วย
ใช่
ลำเอียงนิดนึงก็ได้นะจริงๆอะ
ไม่ลำเอียง เราต้องให้คุณแม่เยอะสุดถ้าจะให้ลำเอียงก็คือเรารักแม่มากกว่า
ให้ลูกเลยดูดูสิหน้าลูก
ทำบ้านก็กินกันเพราะฉะนั้นนี่ของก่อนก่อน แล้วก็มี ไข่มีเต้าหู้ให้ก่อนก่อนด้วย
คุณกรณ์ชอบกินเต้าหู้อันนี้มากเลยอะให้คุณกรณ์เยอะๆเลย
ใช่ อ่าฮะโอ้พี่เป็นพี่สาวที่รักก่อนก่อนรักนอนชัยเนาะทีนี้ที่เหลือเราก็มา ตักวุ้นเส้นใส่กันก่อน ถ้าจะเสิร์ฟแบบ fine dining จริงๆคือห้ามเสิร์ฟเยอะ
ห้ามเสิร์ฟ
นี่แหละ fine dining
เยอะ แค่นี้เหรอ
ถ้างั้นเราไม่ขอ fine dining ก็ได้
อืม เป็น fried dining แบบที่สามารถเติมได้หรือไม่
เติมได้ครับเติมได้
โอ้ยถ้าเติมได้ก็โอเคค่ะ
โอเค โอเคใครอยากได้หมู นี่หมูไข่อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเติมให้เลยทุกคนเลย นี่เราเอาหมู top เลยแล้วกันเนาะ นี่ไงสวยๆแน่นอน
อืมหอมอ่ะหอมมากเลย
อ่ะ เติมได้นะครับใครไม่อิ่มเติมได้นี่แค่นี้ง่ายๆก็เสร็จแล้ว อ่ะจานนี้สำหรับคุณแม่เลยครับไปกินกัน